หลังจากกู้รถป่าเจาะเสร็จมากู้รถขนน้ำมันต่อ
บริหารครับตำรวจ กลับไปแล้ว
ต้นไม้
เงาหมดวะ
โอ้ขึ้นเองเลยวะ <laughs> ฝนตกเป็นเหตุสังเกตได้ หักเบิดเด้อ
เอาเบียร์มาน้ำเนี่ยเอาเบียร์มาน้ำเนี่ย เปิดเอาเบียร์มาน้ำเนี่ย
ข้างหน้าก็ไปไม่ได้เพราะว่าเราขุดคลอง สูบน้ำนะคะ <laughs> จงต้นโพไปนะเด้อ ไปไปเลยไปเลย ไป โอ้ยหลบเด้อหลบเด้อ เอาเอาเป๋เป๋ โอ้รอดแล้ว ร่องรอยเละตุ้มเป๊ะ กลัวมันดินเซาะแล้วมันจะล้มใส่เครื่องสูบน้ำของเรา เราก็เลยต้องเอาลงก่อน เก็บง่ายางเขาวะล่ะ เออ รอดไป เขาสิรอบวางเพิ่งเขาบ่ <laughs> ข่อยยาก
มาแล้วลบครับลบ
เออล่มไว้นี่ละ พอพอ ตอนนั้นละ เดี๋ยวน้ำก็เอาไปดอก